เรื่องได้รับโอกาสดีกว่า เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้อาคินาก็เป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่ ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าซีรีส์เรื่องแรกที่ถ่ายทอดที่ทำไปเรื่อง Top Form กระแสดีตอบรับดีเขาก็เลยให้เปิดโอกาสให้ทางทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงที่ cast เข้ามา อยู่ในโปรเจกต์Top Universe นี้มาร่วมโปรเจกต์อาคินะด้วยครับ
ซึ่งเราก็โอเคที่แบบว่าจะกลับมาเล่น วายอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วงที่ผ่านๆมาก็วายเห็นหน้าเต้ยพงก็วายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตั้งแต่วิมานหนามใช่ไหมวิมานหนามมาแล้วก็มา Top Form Top Form ใช่ Top Form อาจจะยังไม่เต็มตัวเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้อาจจะเข้ามาเต็มตัวครับผมเรื่องอาคินะใช่ ไงก็ฝากด้วยนะครับผมเองก็ยังไม่รู้อะไรมากคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นเรื่องของ ความรักแล้วก็การแก้แค้นแล้วก็แฟนตาซีครับ
สำหรับเราคิดว่ามีอะไรที่มันต้องปรับเปลี่ยนอีกไหมคะนอกจากแบบเราก็เล่นมาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยวายเต็มตอนนี้แบบเต็มตัวละ
ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการลุ้นดีกว่าลุ้นว่าจะมีคู่ไหม เพราะในเรื่องของ Top Form ผมก็ยังไม่มีคู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะได้คู่ใครหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาก็กำลังเขียนบทอยู่ใช่ครับ
Challenge ไหมคะสำหรับแบบซีรีส์ boy love สำหรับเต้ย
challenge นะผมก็ challenge นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแต่ก็ สมัยนี้แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่เปิดรับแล้วก็กว้างมากขึ้นความรักมันก็มีหลายรูปแบบผมว่า ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับในมุมของนักแสดงใช่
เสน่ห์ของซีรีส์วายเต้ยมองเห็นอะไรในเสน่ห์ของมันคืออะไรสำหรับเราที่มองเห็นแล้วแบบ
อ่า เสน่ห์คือเราจะเห็นแล้วเราจะ เฮ้ยยิ้มไปโดยที่ไม่รู้ตัวเราจะแบบยิ้มไปกับมันเพราะบางที่ผมดูอย่างซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่เล่นไปก็เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความน่ารักโดยมันจะทำให้เรายิ้มแล้วก็สนุกหัวเราะไปกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยไม่ต่างอะไรจากซีรีส์ละครทั่วไปเลยครับ
กลัวคนจะจำภาพไหมคะต่อจากนี้แต่จริงๆโลกมันเปิดกว้างอย่างที่บอกมาแต่ว่ากลัวคนลืมภาพเราไปไหมว่าเราแบบละครชายหญิงเราก็ยังแบบ
ใช่ ใช่
รับได้นะ
รับได้นะ
รับ จริงๆจริงๆผมก็มีละครชายหญิงไว้ในสต็อกอยู่ก็มีเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้แต่ก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
แต่จริงๆคือมีนะแฟนๆต้องรอ
ใช่ อืม ก็มีเหมือนกันครับผมต้องรอครับผมมีอยู่สองสามเรื่องได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ในช่วงที่ถ่ายอะค่ะมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่เราถ่ายวายไหมคะเคยช่วงนั้น
ถ่าย
สวิตช์อารมณ์ยากไหมช่วงที่ถ่ายชายหญิงแล้วเดี๋ยวถ่าย
อ๋อ อ๋อ ถ่ายชายหญิงคือถ่ายจบเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้เหลือชายชายแล้วครับใช่
ฐานแฟนกว้างขึ้นไหมคะพี่เต้ยหลังจากแบบเขามาเล่น
ฐานแฟน
กระโดดมาแบบ
เออก็มีครับมี มีต่างชาติมากขึ้นครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามผม <laughs> ด้วยก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆผมในช่องทางต่างๆด้วยครับ
หรือก่อนหน้านี้แบบเคยมีแบบแฟนๆแบบเคยเชียร์หรือ spoil แบบว่าให้แบบพี่เต้ยกระโดดเข้ามาวงการ ซีรีส์วายไหมพี่
มีครับผม
ใช่ไหม
มีบางคนก็บอกอยากเห็นพี่เต้ยเล่นวายอยากเห็นพี่เต้ยเล่นนี่โอเคได้ตอนนี้เข้ามาแล้วครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนที่บอกว่า
เออ
อยากเห็นพี่เต้ยเล่น
อยากเห็นเนาะ
อยากเห็นอย่างนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะโอเคยืนยันว่าก็ยังรับอยู่ทั้งงานชายชาย
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคติดต่อมาได้ทุกงานแสดงใดๆ
ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ครับตอนนี้ต้องการงานครับผม
เออ ต้องการงานเนาะ
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
โอเค
อ่ะเห็นว่าอีกงานหนึ่งไปวิ่ง
เออ
ไปที่ไหนมาครับพี่เต้ยครับ
อ่าใช่ครับไปวิ่งที่ชิคาโกมาครับผมใช่
ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็มีนักวิ่งคนไทยหลายท่านไปร่วมเยอะเลยอย่างที่รู้ก็มีพี่แอนทองประสมไปด้วยแล้วก็มีทีมชาติไปด้วยหลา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 ยท่านเลยแล้วผมเองก็ไปในนามของแบบ
ครับ
Adidas แล้วก็ทางการมินด้วยก็ตั้งใจทำลายสถิติตัวเอง
อืม
ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จครับผม
ค่ะทำลายสถิติได้ยังไง
ทำเวลา ทำลายสถิติตัวเองได้ประมาณ2นาทีครับผมจาก2ชั่วโมง52เป็น2ชั่วโมง50นิดๆครับ ใช่
เราวิ่งมันเป็นมาราธอนใช่ไหมพี่
มาราธอนครับ 42.195 กิโลครับผม
โอ้
ใช่ ก็ดีใจครับผมซ้อมมาหลายเดือน
อืม
ซ้อมมาหลายเดือนมาก ซ้อมมาตั้งแต่เมษาเพิ่งได้มาแบบ จริงน่าจะประมาณ7เดือนได้ครับ7เดือน7เดือนทุ่มเทกับมันเต็มที่ แต่ก็ดีใจถึงเวลาจะลดลง คนอาจจะมองว่านิดเดียวแต่มันก็ ยิ่งใหญ่สำหรับผม
ชนะใจตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วอย่างก่อนไปวิ่งเนี่ยเรามีแบบตั้งเป้ากับตัวเองไหมว่าแบบจะต้องเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
ตั้งเป้าครับตั้งเป้าตั้งเป้าไว้แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่า ตั้งเป้าใหญ่ก็คือเวลาอาจจะลงกว่านี้แต่ว่าเป้าจริงๆแค่เวลาดีกว่าเดิมเท่านี้เราก็ดีใจแล้วครับ ใช่เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มเทกับมันแบบ แบ่งเวลาไหนจะต้องตื่นเช้ามาซ้อมไหนจะต้องถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้ด้วยก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ
ระหว่างทางเจอแบบอุปสรรคหรือว่าแบบอากาศสภาพอากาศมันไม่เป็นใจยังไงบ้างไหม
เจอเหมือนกันครับบางวันก็เจอฝนตกก็ต้องเปลี่ยนตารางซ้อมบางวันมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตารางซ้อมของเราจัดตารางชีวิตให้มันแบบลงตัวพอดีแต่ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่คอย support ผมในเรื่องของ ที่ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำเขาก็คอย support หมดครับ
แล้วพอไปแข่งไปตอนไปลงสนามจริงนะคะแบบสภาพอากาศมันไม่เหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยต้องปรับตัวอย่าง
ใช่ จริงๆแล้วแดดเขาแรงมากนะมีแค่ช่วงแรกๆที่เย็นหน่อยช่วงแรกๆ5 ถึง 10 กิโลแรกอาจจะเย็นหน่อยแต่ว่าพอแดดมาคือแบบแรงมากน่าจะพอๆแดดแรงพอๆกับไทยได้ครับใช่
เอ
พอแล้วไปค่อยๆ
ประมาณนี้ครับพี่เต้ยครับ
ขอบคุณค่ะก็อินเสิร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เต้ยครับ
ไว้ค่อยงานหน้าด้วย งานหน้าเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวก็มี
<laughs> โอเคได้ครับ